Goal of the Week ประจำสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด อันดับ ห้า ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบกับระยอง
ไหลก็ไม่ดีอีกครับโอ้โหเนี่ยแหละครับจ่ายบอลกันง่ายๆเลยวัฒนากรให้มาหลุดเหมือนกันครับจังหวะโต้มาน่ากลัวเลยครับ
เอฟซีได้แก่ลูกยิงของซาดอร์มีซาเยฟเป็นลูกยิงขึ้นนำให้กับเมืองทองยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์
เอาละครับซาดอยมีซาเยฟลองซัดดูแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหสองเมทีลุยมาเอง ไหลก็ไม่ดีอีกครับโอ้โหเนี่ยแหละครับจ่ายบอลกันง่ายๆเลยวัฒนากรให้มาหลุดเหมือนกันครับจังหวะโต้มาน่ากลัวเลยครับเอาละครับซาดอยมีซาเยฟลองซัดดูแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองศูนย์ ครับความผิดพลาดจากเกมสวนกลับของระยองครับเมืองทองเล่นงานซะ ถือว่าเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมเลยครับของซาดอมีซาเยฟ
โอ้โห ลากมายิงเลือกมุมเลยครับจังหวะไหลมาครับแล้วก็ลากเข้ามาไม่มีใครเข้าครับ มิเตอร์เนี่ยได้แต่ ยืนจังก้ารอครับสุดท้ายเนี่ยโดนเลยครับ เลือกมุมยิงเข้าไปที่เสาสอง
อันดับ สี่ เป็นการพบกันระหว่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ดและสมุทรปราการซิตี้
ดูลูก นี้ไปฟาวแล้วครับ
เป็นลูกยิงขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยวันเดอร์หลุยลูกนี้นี่เองครับ
คือธงตีแต่ว่าเล่นต่อครับอุ้ยแล้วผู้ตัดสินในสนามนี่ คือปล่อยเล่นต่อแล้วกดลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับวันเดอร์ลุยส์โฮโซไก ดูเกมของกิเลนเป็นเมืองเป็นฝั่งแบงคอกครับจะขึ้นมาอุ้ยแล้วดูลูกนี้ไปทำฟาวแล้วล่ะครับ <laughs> คือธงตีแต่ว่าเล่นต่อครับอุ้ยแล้วผู้ตัดสินในสนามนี่คือปล่อยเล่นต่อแล้วกดลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับวันเดอร์ลุยส์เอาละครับเริ่มเกมมาครึ่งเวลาหลังสามนาทีเศษครับเป็นเจ้าถิ่นทรูแบงคอกขึ้นนำไปแล้วครับ
โอ้โหจังหวะนี้นะครับยิงเฉียบคมเลยครับจังหวะได้ยิงด้วยขวานะครับของทางทางวันเดอร์หลุยครับนี่ครับจังหวะนี้ครับจังหวะที่ณัฐวุฒิครับเหมือนจะมีไปทำฟาวล์เลยครับแต่จังหวะสุดท้ายนี่ก็ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับแล้วก็วันเดอร์หลุยครับกดด้วยขวาจังหวะนี้เข้าไปเลยครับ
คือผู้ช่วยเนี่ยคือตีธงขึ้นมาครับแต่ว่า แม่สิทธิ์มันอยู่ที่ผู้ตัดสินหลักแหละครับคุณต่อพงษ์สมสิงห์ครับปล่อยเกมไหลแต่ว่ามี วี อาร์ เช็คอยู่แล้วนะครับสุดท้ายให้เป็นประตูครับ
อันดับ สาม เป็นลูกยิงตีเสมอของสุพรรณบุรี
ประสิทธิ์
เอฟซี
ด้วยซ้ายแต่นี้มาก่อน
ลูกนี้นี่เองครับคนทำประตูคือเลอันโดอัสซัมเซา
ให้ตรงนี้โอ้โหณัฐพงษ์ไปพลาดทันหรือเปล่าล้มตัวมาแล้วซัมเซายิงเรียบร้อยครับประสิทธิ์ ด้วยซ้ายแต่นี้มาก่อน ให้ตรงนี้โอ้โหณัฐพงษ์ไปพลาดทันหรือเปล่าล้มตัวมาแล้วซัมเซายิงเรียบร้อยครับโอ้โหทีเด็ดเลยครับเรนโดอาซัมเซา
โอ้โห เอาจนได้นะครับบอลซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายถ่ายไปเรื่อยสุดท้ายก็ลูกทีมของทางอเดบโยกาเดโบ ได้ประตูตีเสมอครับจากเรโดอัสซัมเซาครับดูจังหวะนี้ฮะ คัตแบ็กเข้ามาตรงนี้นี่แปรเสยเพดานเลยครับอัสซัมเซา โอ้โหขวัญชัยเอาไม่อยู่ครับนี่ฮะแสกหน้าเลยครับ
อันดับ สอง ได้แก่ลูกยิงขึ้นนำของนครราชสีมามาสด้าเอฟซี
แสดงเห็นว่ายังมีเขี้ยวเล็บอยู่
โดยการยิงของนฤพล
แต่มุมของโคราชครับกิติคันยุคเปิดไปตรงกลางยังเป็นสินทวีชัยชกออกมาได้แล้วยิงซ้ำตรงนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
อารมณ์สวะ ทำให้นครราชสีมามาสด้าเอฟซีขึ้นนำชลบุรีเป็น หนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้โหแถวสอง
วันนี้เขาก็แสดงเห็นว่ายังมีเขี้ยวเล็บอยู่นะ
แต่มุมของโคราชครับกิติคันยุคเปิดไปตรงกลางยังเป็นสินทวีชัยชกออกมาได้แล้วยิงซ้ำตรงนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหแถวสองของนฤพลซ้ายเต็มข้อครับ มันดีจริงๆแล้วบอลนะแหวกผู้เล่นของชลบุรีรวมไปถึงสินทวีชัยแสกหน้าเข้าไปเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับเจ้าถิ่นขึ้นนำไปแล้ว
ลูกเตะมุมนะครับมงเป็นทางด้านของสิทธิวิชัยชกมาแล้วมันเข้าทางเขาซ้ายพอดี จังหวะนั้นไม่ต้องจับแล้วครับ บอลหน้าเขตโทษ เหมือนตั้งมาให้เข้าซ้ายต้องกดเต็มๆครับไม่เหลือครับ
สินทวีชัยชกแล้วก็ลุกขึ้นมาทันด้วยนะครับแต่เหมือนจะโดนผู้เล่นเพื่อนร่วมทีมมาบัง <laughs> โอ้โห ก็ทำดีที่สุดแล้วครับชกแล้วก็พยายามจะมากลับมาอยู่ในตำแหน่งโดนบังแล้วครับ
และอันดับหนึ่งเป็นการยิงนอกกรอบเขตโทษของโชติพัฒน์พุ่มแก้วทำให้สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดขึ้นนำตราดเอฟ
ให้ไปตามทางโชติพัฒน์ ดวลกับสุพจน์ อ้อมหลังไปแล้วครับตัดเข้าในมา แล้วลองยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหลูกนี้
ซีสองประตูต่อหนึ่งลูกนี้นี่เองครับ
สุดๆเลยครับโชติพัฒน์พุ่มแก้วสุริยาให้ไปตามทางโชติพัฒน์ดวลกับสุพจน์ อ้อมหลังไปแล้วครับตัดเข้าในมาแล้วลองยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหลูกนี้
สุดๆเลยครับโชติพัฒน์พุ่มแก้วครับประตูยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์รออยู่ครับลูกนี้
สุดยอดจริงๆครับประตูนี้ครับของทางโชติพัฒน์นะครับโอ้โหยิงด้วยขวานะครับคมกริบเลยครับบอลโค้งนี่เสียบสามเหลี่ยมเป็นประตูสวยงามสุดๆเลยครับให้ทางเชียงรายขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เป็นประตูที่สี่ในไทยลีกฤดูกาลนี้ของทางโชติพัฒน์ด้วยนะครับนี่ขึ้นมาเป็นนาทีที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ
ZENSE Football.